at YouTube thank you thank you thank you so much so much so much เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดู ว่ามันน่าทานขนาดไหน จิ้มนี่ลงไปด้วยนะคะ นี่ จิ้มพริกลงไปด้วย นี่ตกแต่งภายในสักหน่อยนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ต้องใส่นะคะสำหรับอัญชันของเราเราจะไม่ใส่นะคะ เราจะจิ้มพริกลงใส่ให้เพื่อความสวยงามของของยำหอยของเรานะคะ แล้วยายเล็กก็จะใส่ นี่ผักชีลงไปสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่เอาสูตรยายเล็กไปทำกินนะคะ จะปลอดภัยกว่ากินส้มปลาน้อยบ้านเรานะคะ พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ จะให้เพื่อนๆดู นี่หอยดองของเรา เรียบร้อยแล้วน่าทานไหม น่าทานไหมเอ่ยเพื่อนๆจ๋าขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ข้างบน มาทานด้วยกัน หอยดองยายเล็ก อืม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 หอยดองค่ะ หอยดอง ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะยายเล็กแปลกใจว่าเป็นอย่างหนายายเล็กจังเป็นจังสี่มือนี้เป็นออกหลอกจังใดบุวติ คุณกุ้งสดสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ มาทานข้าวกับยายเล็กนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ หอยดองอุ้ยกัดแก้มกับบักเขือนี่ สุดยอดเลยนะคะพี่น้อง มาค่ะ เราจะมาลงมือทานกัน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆทท่านค่ะ จอห์น hello my friend thank you so much thank you for watching to my channel ค่ะ love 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 จอห์น I love you so much so much thank you so much ค่ะ everyone thank you thank you เดี๋ยวยายเล็กจะตักออกมาทานนะคะ จะแบ่งทานนะคะ พี่น้องยายเล็กจะไม่ทานในถ้วยใบนี้นะคะ จะแบ่งทาน เนาะ จะแบ่งออกมาทานในนี้เนาะ โอ้ทานแก้มกับ ไข่ต้ม สุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใครยังไม่เคยทำทานทำดูนะคะ จะอร่อยมากนะคะยายเล็กเคยทำแล้วเนาะเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดในโลก แต่ก็อร่อยที่สุดในโลกเช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง นี่ อุ้ย เพื่อนบ่บ่อืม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 อร่อยแน่ๆนะคะ นี่ เดี๋ยวยายเล็กจะเอาพริก พริกลูกโดดมากัดแก้มด้วยอุ้ยยายเล็ก ก็เป็นตาแสบแถววัติขอบพระคุณนะคะ คุณลูกนอนสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะคนงาม โอ้ยขอโทษนะคะยายเล็กไม่ได้ไปบ้านคุณลูกหนอนนานแล้ว แต่ไปไปไปค่ะไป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 นะคะ บางทีก็ไปหลังบ้านนะคะ บางทีก็ไปหลังบ้าน เข้าไปพอดีคุณลูกหนอนปิดประตูลัดยายเล็กก็เข้าไปหลังบ้านให้นะคะ พี่น้องขอบคุณนะคะ ไปฟังเสียงอะไรที่ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจแล้วทำให้เราหลับลึกหลับนานค่ะสำหรับบ้านคุณลูกหนอนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเด้อค่ะบัตตาเนี่ย ยำหอยดอง ในสูตรของ เอ่อยำ ยำ สมปะหน่อยค่ะพี่น้องนี่ นี่มาเลยมาเลยของอร่อยอร่อยอยู่ที่นี่แล้วมาทานด้วยกันนะคะแนมหนาจะของบัดไดกับเป็นมนออกหลอก <laughs> อีหลีค่ะพี่น้องเออนี่ไข่ต้มสองฟองนะคะอย่าทานเยอะนี่จะเป็นข้าวสวยนะคะพี่น้อง นี่ข้าวสวยมาแล้วน้องพึ่งขอบพระคุณค่ะแม่ไก่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะแม่ไก่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะแม่ไก่เนาะยายเล็กก็ไปเจอแม่ไก่อยู่บ้านน้องอ้ำนั่นเองนะคะอยู่จนน้องอ้ำลงนะคะ ก็ยายเล็กไม่ค่อยจะพิมพ์พิมพ์ทีไรก็ผิดทุกทีเพื่อนก็บอกว่าทำไมยายเล็กคือพิมพ์ผิดดีแท้วสันว่าไม่รู้ตอนมือตอนนี้มือมันไปแล้วไม่จิ้มไม่ถูกบางทีจิ้มไปจะว่าคุณผอพึ่งมันมาจากไหนก็ไม่ทราบบางทีจิ้มตัวหนึ่งก็ไปอีกตัวหนึ่งบางทีก็กลายเป็นว่าเพื่อนๆเลยมันไม่เพราะยายเล็กทักหน่อยๆแล้วยายเล็กก็ขออนุญาตเพื่อนๆส่งสติกเกอร์เอานะคะพี่น้องมาเด้อบ้านนี้มาเด้อมาเด้อเออเนาะหลานหลานเขาเก็บเก็บเนี่ยมาให้ค่ะเขาบอกว่ายายเล็กชอบกินผักเขาเลยไปเก็บหลังบ้านมาให้เนี่ย ยอดกระถินนะคะยอดกระถินริมรั้วค่ะ นี่ เอาไว้นี่